เนี่ย ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกไปสองอาทิตย์แล้ว สองสัปดาห์แล้ว ติดหน่วยแล้ว สิได้ออกสู่ท้องตลาดแล้วต้นนี้แม่ นี่เป็นหน่วย เป็นหน่วย โอ้ ผลผลิต ที่น่าภาคภูมิใจเอาใจใส่ก็ งามดี งาม งามคักพี่น้องมึงเป็นหน่วยหน่อย หน่วยหน่อยเลี้ยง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 ขึ้นมาเลย พุ่นน่ะ เออเนาะ สงสัยเป็นไอ้พันดอพันเบามั้ง ล้มก็โยก ล้มโยกหลายอันผักกะเหี่ยวกะเช้า นี่เบิ่งบักแตง เพิ่นเริ่มเป็นมาตั้งแต่ขอนี่นะ แล้วก็มาขอนั่นขอนี่ ขอนี่ ห่วย มาสีหมานแทละเฮ้อ นั่นก็หน่วยนี่ก็หน่วย โอ้อ่อนซ้อนเนาะ ใส่ปุ๋ยไป สองอาทิตย์แล้ว เท้าเครือเป็นหมากเป็นหยัง ใกล้สิเห็นผลผลิต ออกสู่ท้องตลาดแล้ว โอ้ยหอมเลยก็ได้ ลมโยก ลมแห้งหลายกะ เป็นนา นาดินนาดินมันนั่น แตกเขือบแหม ฮัดนาดิน เฮ็ดให้ผักเป็นเฉาเฉา นี่มึงแปลงใหญ่ ยายแต๋วอันแต่งใบให้มือวานนี่ เบิ่ง ลมโยกแห้งหลายแบะอีกแล้วแบะปองซองแปงเสียงอีกแล้ว โอ้ยนะ พุ่นน่ะเพิ่นออกอันยิ่งแต่งกอยิ่งออกงามคัก อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง อ่อนซ้อนบ่มูเจ้าว่า ยิ่งแต่งกอยิ่งแตกคักกะยังว่านี่เพิ่นมาลิใบออกจังซี่แหละ ลิใบออกแต่งกอต้นจังบ่โซมเพิ่นว่านะ โอ้ยตำกองเจ้าของ พูนน่ะอาดลาดไปพุ่นละ โอ้ย ยายแดงก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะ จบคลิปก่อนเด้อ เข้าบ้านก่อน พระเจ้าพากันเมื่อบ้านเบิดแล้วยายแดงอันคาตาเล่มอัน ยอดยูคาอยู่เอาไว้เฮ็ดฟืนทาน นี่ กล้วยกล้วยน้ำว้า กำลังออกปี อ้วนเฮ็ดตุปุติปีอยู่ต้นเพิ่นก็ได้ เอาจบแท้ๆละบัดตาเนี่ย ช่วยเป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ สวัสดีจ้า